สวัสดีค่ะ ครัวพิศพิไลนะคะ วันนี้เราจะทำนี่ค่ะ แกงคั่วผำใส่หมูสามชั้น ชื่อแปลกๆหรือเปล่าคะ หลายๆคนคงไม่เคยรู้จักอันนี้เนาะเนี่ยเขาเรียกว่าผำหรือว่าไข่น้ำนะคะ ถ้าเป็นที่โคราชก็จะเรียกว่าไข่น้ำนะคะ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็จะคือ เอ่อ เรียกว่าผำหรือไข่ผำ ไข่น้ำหรือผำเฉยๆประมาณนี้ค่ะเนี่ยค่ะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นพืชน้ำนะคะ เป็นดอกสีเขียวๆเล็กๆแบบนี้ค่ะ เม็ดเหมือนไข่ปลาที่ทานในซูชิอะค่ะ ครั้งที่แล้วเราเคยเอาไปทำไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวผำมันก็จะลักษณะคล้ายๆกับชะอมอะ คล้ายๆไข่เจียวชะอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เนี่ยอาจจะเป็นผำเป็นพืชดอกในน้ำจืดนะคะ เม็ดเล็กๆสีเขียวๆแบบนี้นี่ค่ะ มันก็จะใสๆเหมือนไข่ปลาเล็กๆที่อยู่บนอะไรนะ เอ้ยไม่ใช่ไข่กุ้งอะที่อยู่บนซูชิค่ะ แต่ว่าเนี่ยเป็นสีเขียว รสชาติก็จะ จืดๆค่ะ ไม่ได้มีรสชาติอะไรเป็นเอกลักษณ์ แต่ว่าเขาบอกว่าไอ้เนี่ยผักอันเนี้ยจะมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะ มีคลอโรฟิลเยอะ เพราะมันเป็นพืชน้ำสีเขียวเนาะ ทานแล้วมีประโยชน์มากๆอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยอยาก เอ่อ จะเอามาทำอาหารนี่ค่ะ พอดีไปเดิน เดินไปตลาดแล้วเจอมาก็เลยซื้อมา ก็เลยถามคนขายว่าเนี่ยทำอะไรอร่อย เขาบอกว่าผัดกับหมูสามชั้นอร่อยนี่ค่ะ เราก็เลยไปหาข้อมูลมาค่ะ ก็เลยจะทำเนี่ยเป็น อ่า อะไรนะ แกงคั่ว แกงคั่วไข่ผำ แกงคั่วผำใส่หมูสามชั้น โอเค ส่วนผสมก็จะเห็นเนี่ยค่ะ ตามนี้เลย มีหมูสามชั้นนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆพอคำนะคะ น้ำพริกแกงค่ะ พริกแกงเผ็ดนะคะ มีน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ มีผำ ผำนี่เราใส่ถุงชานะคะ แล้วก็เอาไปล้างน้ำ จะได้ล้างง่ายๆค่ะ ล้างสักสองสามรอบค่ะ จนน้ำเขาใสดีอะค่ะ จริงๆถามมีคนถามว่าเฮ้ยไม่ล้างได้ไหม ไม่ได้นะคะ ต้องล้างก่อน เพราะว่าผำที่เขาเลี้ยงเนี่ย บางทีเขาอาจจะใส่ปุ๋ย หรือว่าอยู่ในน้ำที่น้ำบ่อน้ำคลองที่อาจจะไม่ ไม่ค่อยสะอาด แต่จริงๆเขาจะเกิดในน้ำสะอาดนะคะ เขาจะเป็นตัวที่ทำให้แม่น้ำเนี่ยใสสะอาดค่ะ แต่เวลาเราควรจะมาทานเราก็ควรจะล้างก่อนอยู่ดีแหละ ล้างสักสองสามรอบค่ะ จนให้เขาเป็นแบบขาวน้ำใสเลยอะ จนแบบนี้ อันนี้คือเราล้างแล้วนะ แล้วก็มาให้อ่าค้างไว้ให้มันสะเด็ดน้ำใส่ต้องเอาผ้าขาวบางรองนะคะ ถ้าใช้ตะแกรงเนี่ยอาจจะร่วงหมดได้ อาจจะไม่เหลือให้รับประทาน เพราะเม็ดเขาเนี่ยเล็กมากเลยค่ะ ดู เดี๋ยวให้ดู เห็นไหมคะเนี่ย ตรงนี้ เม็ดเล็กๆ เขาเรียกว่าเป็นพืชดอกนะคะ เก็บได้นาน นี่ ต่อมาส่วนผสมมีอะไรอีกคะเนี่ย อ๋อ ลืมไปเลย โอเค ฝั่งนี้ค่ะ มี อ่า ตะไคร้ อันนี้เราซอยนะคะ แล้วก็มีข่าหั่น อ่า ชิ้นเล็กๆด้วยค่ะ เพิ่มความหอมให้กับพริกแกงเนาะ มีใบโหระพาค่ะ อันนี้ก็เด็ดเอาเฉพาะส่วนที่เป็นยอดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูด แล้วก็มีพริกแดงสำหรับตกแต่งเล็กน้อยค่ะ เครื่องปรุงรสก็จะมีแค่เนี่ย ซอสปรุงรส เอ้ย ไม่ใช่ซอสค่ะ เป็น ซีอิ๊วขาวกับน้ำปลาสองอย่างแค่นี้ค่ะนะแต่ถ้าเป็นโบราณจริงๆเขาก็จะไม่ได้ใส่ซีอิ๊วขาวนะใส่แค่น้ำปลากับเกลืออย่างเดียวเลยน้ำปลาหรือว่าเกลือก็ได้แต่วันนี้เราก็ขอสมัยใหม่นิดนึงนะคะเพิ่มเป็นซีอิ๊วขาวใส่เข้าไปค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเลยดีกว่าเนาะขั้นตอนแรกก็คือตั้งกระทะเลย โอเค ตั้งกระทะนะคะแล้วก็เปิดไฟใช้ไฟกลางๆนะคะไม่ต้องแรงมากเราเอาหมูสามชั้นลงไปเลยค่ะ อ่ะ เมนูนี้เราจะไม่ใช้น้ำมันนะคะเพราะว่าหมูสามชั้นเขาก็มันอยู่แล้วเดี๋ยวเราก็จะคั่วให้มันๆเขาออกมานิดนึงนะคะ คั่วหมูสามชั้นนะคะค่อยๆคั่วแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆให้ไฟให้อ่า ให้น้ำมันเขาออกมาสักเล็กน้อยนะคะ ดูสีมันเขียวดีเนาะสีสวยๆเหมือนไอเนี่ยวันหลังเราน่าจะลองเอาผำมาทำเป็นเครื่องดื่มคลอโรฟิลอะไรแบบนี้เนาะ เพื่อ อะไรเงี้ยจะได้หน้าเต่งตึงหน้าดูอ่อนกว่ากว่าวัยอะไรแบบนี้ เดี๋ยววันหลังหาสูตรทำดีกว่า วันนี้เราก็ทำนี้ไปก่อน อันนี้มันไม่ค่อยออกมาเลยค่ะสงสัยหมูสามชั้นมันไม่ค่อยเยอะ คั่วต่อ เดี๋ยวขอหยดน้ำมันพืชลงไปนิดนึงนะคะเพื่อให้มันเป็นเชื้อๆนิดนึงเนาะมันจะได้มีมันออกมาสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวกลัวไหม้กระทะ อ่ะนิดเดียว เนี่ยมาละ โอเคนี่เห็นไหมคะมันเริ่มมาละ คือต้องหยดเรียกมันสักหน่อยนึงเนาะ ผัดจนให้มันหอมเลยนะคะให้หมูสามชั้นเราเนี่ยเหลืองหอมเลย โอเค ได้สีประมาณนี้แล้วก็ใส่ตะไคร้กับข่าที่เราซอยไว้นะคะ ลงไปเลย คั่วให้หอมๆนิดนึง หอมมากเลยค่ะ อันนี้ไม่รู้หน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ต่อมาก็ใส่พริกแกง พริกแกงเผ็ดค่ะ ความเผ็ดก็ตามชอบได้เลยค่ะ อันนี้เป็นพริกแกงเผ็ดแบบหยาบนะคะ ไม่ได้ละเอียดมาก ก็ผัดต่อ ผัดให้พริกแกงมีกลิ่นหอมนะคะ อืม กลิ่นมาแล้ว ทีนี้ใส่ผำที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะลงไปเลย ผำ เป็นเม็ดๆแบบนี้ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้เขาก็จะคลายน้ำออกมาอีก เขาบอกว่าให้ใส่เยอะๆ โอ้ยกลิ่น อ่ะ ประมาณนี้ ผัดผำกับอันนี้กับหมูให้เข้ากันค่ะ เนี่ย ตอนแรกมันเป็น กลิ่น ตอนแรกมันเป็นสีเขียวสดนะคะ พอเขาบอกว่าถ้าผำมันสุกเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็น กลิ่นแรงมากเลย เดี๋ยวเอาใหม่ เขาบอกว่าเนี่ยผำถ้าตอนแรกมันจะเป็นสีเขียวเขียวอ่อนๆ เขียวสด แต่ถ้ามันสุกแล้วนะคะ มันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้ม นะคะ เนี่ยเห็นไหม เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็ผัดไป เดี๋ยวสักพักผำเขาก็จะเริ่มออกน้ำนะคะ ผำมันก็เหมือนเป็นผักชนิดนึงอ่ะ แล้วก็ใช้แทนผักเลยค่ะ อันนี้น้อยไปหรือเปล่าไม่มั่นใจเนาะ ประมาณนี้แหละ อ่ะ แล้วก็ผัด เห็นไหมคะ เขาเริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วใช่ไหมคะ เนี่ย ตอนแรกเขาสีเขียวสดเนาะ เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผัดให้น้ำออกมานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ อันนี้เราใช้แทนผงชูรสนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ผงชูรสเนาะ ก็จะใช้น้ำตาลทรายแทน อ่า ตามด้วยซอส อ่า ซีอิ๊วขาวนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยน้ำเขาออกมาแล้วเห็นไหมคะเนี่ยเป็นน้ำ ตามด้วยน้ำปลา แค่นี้ค่ะส่วนผสมไม่มีอะไรซับซ้อนเลยเห็นไหมคะ ตอนแรกเขาแห้งมากเนี่ยผำเขาเริ่มจะคายน้ำแล้ว ก็ผัดต่อจนเขาแห้งดีนะคะ ผัดไป มันเหมือน <coughs> ผักอะไรนะ ผักไอ อะไรอะ ผักขี้เหล็กเลยเนาะ สีคล้ายๆกันเลยอะ นี่เดี๋ยวเราให้ดูอันนี้ค่ะ สีของผำ หรือไข่น้ำนะคะ เห็นไหมคะ อันที่อยู่ในกระทะกับอันนี้ เห็นไหมคะ สีเขาจะต่างกัน อันนี้คือยังไม่สุกนะคะ แบบสด อันนี้คือใกล้จะสุกแล้ว เห็นไหมคะ สีเขาจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มแบบนี้ นะคะ เนี่ยเกือบได้ที่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะชิมรสชาตินะคะ ชิมน้ำน้ำ เหมือน กินไข่อะไรทรายๆ ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปค่ะ คนค่ะนิดนึง โอเค เมื่อกี้เราลืมเรื่องรสชาติไปเลย เดี๋ยวเอาใหม่ ว่าแต่ห่วงใส่ใบมะกรูด ขอชิมอีกรอบนึงนะคะ อืม ขอใส่น้ำตาลอีกนิดนึง หมดเลยละกัน ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวสักหน่อยนึงค่ะ มันจะจืดๆเนาะ น้ำปลานิดนึง โอเค เรียบร้อย ตามด้วยใบโหระพา ปึ๊บ ปิดไฟได้เลยค่ะ ใส่ใบโหระพาเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ นี่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟกันนะคะ เนี่ยค่ะ แกงคั่วไข่ผำใส่หมูสามชั้น แกงแกงคั่วผำใส่หมูสามชั้น ชอบเรียกว่าไข่ผำ ไข่ผำก็น่าจะได้เนาะ เรียกว่าผำเฉยๆจะสั้นเกินไปค่ะ มันเหมือนไข่น้ำผสมกับผำอะไรอย่างงี้ก็เรียกไข่ผำแล้วกันเนาะ มีใครชื่อผำหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่ามีเนาะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราจัดใส่จานกันเลย นี่ค่ะ แกงคั่วไข่ผำของเรานะคะ แกงคั่วผำใส่หมูสามชั้นนะคะ แล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟแบบนี้ก็ตกแต่งด้วย ใบโหระพาที่เราเก็บไว้นะคะ นิดนึงเนาะ พอให้มันดูมีสีสันนิดนึงค่ะ สักช่อ พริกสีแดงสักหน่อยนึงเนาะ ปึ๊บ เม็ดใหญ่มากเลย โอเค นี่ แค่นี้ก็พอ พอดูมีสีสันนิดนึงเนาะ เห็นไหมคะนี่ แกงจืด เอ้ย ไม่ใช่ อะไรนะ แกง อ่า แกงคั่วผำใส่หมูสามชั้นนะคะ เดี๋ยวลองให้ดูอันนี้ทีหนึ่ง อันนี้ที่เขาที่เราซื้อมานะคะ เขาก็จะใส่ไปพร้อมกับใบส้มซ่านะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวของตัวไข่น้ำหรือว่าผำเนี่ยค่ะ เพื่อไม่ให้มันคาว เวลาที่เราล้างแล้วก็ล้างรวมกันกับใบมะกรูด ใบ เอ่อ ใบมะกรูดหรือว่าใบส้มซ่าก็ได้นะคะ มันจะได้แบบดับคาวไปในตัวเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูสีอีกทีหนึ่ง สีของผำแบบสดกับแบบที่ผัดแล้วอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมคะ ตอนที่เขายังไม่สุกสีเขียวเขาจะสดน่ารับประทานมากเลยเนาะ พอสุกแล้วสีเขาจะเป็นเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ อ่า เมื่อกี้เราชิมรสชาติแล้วนะคะ รสชาติก็คล้ายๆ เอ่อ ห่อหมกหรือว่าผัดพริกแกงปกติเลยค่ะ เพราะว่าผำเขาก็ไม่ได้มีรสชาติอะไรที่แบบโดดเด่นหรือว่าเป็นพิเศษเลย มันก็เหมือนผักชนิดนึงอะจืดๆ แล้วก็เป็นทรายๆเหมือนกินไข่ปลาหรือว่าไข่กุ้งประมาณนั้นนะคะ นะคะ ถ้าอยากลองหาทานดูก็ลองไปเดินตามตลาดนัดหรือว่าตลาด อ่า อันนี้เราซื้อจากโคราชเนาะ ปักธงชัยเขาก็จะมีแหล่งเพาะขาย ตอนนี้โคราชกำลังทำขายอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ หรือว่าแถบภาคอีสานเนี่ยก็จะมีในตามคูน้ำตามคลองที่แบบเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คนนิยมทานเยอะขึ้น เขาก็เลี้ยงขายเป็นแบบอะไรอะ ขายเป็น เป็นธุรกิจเลยค่ะนะคะ ก็ลองไปหาทานดูค่ะ ไม่น่าจะหายากเนาะเดี๋ยวนี้ นี่ค่ะ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ครัวพิศพิไลด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ